อ่านี่ครับนี่นี่ตัวที่สามครับนะ กระเฉียงเดียวกำลัง ลงเจเล็กครับมันเป็นเจเล็ก ซี่ไม้มะขาครับ อ่าเดี๋ยวก็เขือบไอ้วานิชอีกทีนึงนะครับ วานิชกับไอ้เลกเกอร์ไดเพียครับยูเทนก็ได้ครับ ถ้ายาเวลแต่ว่าผมใช้วานิชครับ อ่าสีประมาณนี้นะครับก็โฉโฉแบบเข้มๆนะครับ เดี๋ยวผมใส่เกลือให้กันเค็มเลย <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะตอนนี้ตอนไปทาสีเตียนประมาณนี้ครับ อ่าโยมสีถึงมันจะออก ออกอีกแบบนึงครับ เอาสีที่เราต้องการนะครับ นี่ออกแดงน้อยๆครับมัน เป็นสีไม้มะขาครับ ถ้าอยากได้ดำมันก็ได้ครับ ครับราคาตัวนี้ไม่ถึงพันนะครับไม่ถึงพันครับติดต่อมาได้ครับ ติดต่อทาง YouTube ก็ได้ครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไปให้ครับ สนใจโทรมาก็ได้ครับนาวีส่งฟรีครับ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับ ส่งให้ฟรี แต่ว่าส่งออกไปข้างนอกเดี๋ยวคิดราคาตามความเป็นจริงนะครับ น้ำหนักก็เยอะอยู่ <laughs> นะครับอ่าตัวนี้รู้กันครับเนี่ยตัวนี้ทาสีเสร็จแล้วครับตัวนี้ อ่า ยังยังไอ้ลงวันนี้ครับไม่ได้ลงที่ครับแต่ว่าทาเจเล็กเสร็จแล้วครับ มองเห็นชัดไหมครับ อ่าครับประมาณนี้ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้มันอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวผมวัดได้ไหมนะวัดได้ดูตลับเม็ดเลย อ่าอยู่ที่ควางของควางอยู่ที่สี่สิบครับ ความยาวครับอ่าความยาวนะ ความยาวอ่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดครับความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ด ตึงก็เอาเอาความสูงนะ อ่าความสูงอันจากพื้นครับนะจากพื้น อ่าจากพื้นเนี่ยตึงมามาตึงนี้ อ่า มองนี้หน่อยครับ อ่าอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเส้นครับอ่าเจ็ดสิบแปดเส้น ตั้งไม่ตรงครับเออเดี๋ยว อยู่ที่เจ็ดสิบแปดเส้นนะครับนะ สี่สิบ ของความสี่สิบความยาวเจ็ดสิบเอ็ดความสูงมัน แปดสิบแปดเอ้เจ็ดสิบแปดขออภัยด้วยครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆครับตอนนี้เอาเดิม เป็นสิบเป็นสิบตัวครับ โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ